สวัสดีครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานเนี่ย ทางช่อง Elite Clock Woman นะครับ เธอได้เปิดโพสต์ คิว แอนด์ เอ โดยที่ให้แฟนๆ ของซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse จากช่องดอมเนี่ย มาตั้งคำถามต่างๆ นะครับ ที่อยากถามไปยัง Dom Studio นะครับ ซึ่งก็มีแฟนๆ หลายคนไปตั้งคำถามเป็นพันๆ คอมเมนต์เลยนะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ก็มีคำถามบางส่วนนะครับ ที่ได้รับคำตอบจาก Dom Studio นะ ซึ่งก็มีทั้งหมด ห้า คำถามด้วยกันนะ ที่ได้รับคำตอบจาก Dom Studio โดยตรงนะครับ บวกกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางช่อง Elite Clock Woman เจ้าเดิมนะครับ เธอได้เข้าไปสัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับ Dom Studio นะ ซึ่งเธอก็ได้ถามคำถามเกี่ยวกับซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse ไปยังดอมทั้งหมด สี่ คำถามด้วยกันนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารวบยอดทั้งคำถามของสัปดาห์ที่แล้ว และคำถามของสัปดาห์นี้เอาไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับรวมเป็นคำถามทั้งหมด เก้า คำถามด้วยกันนะ และหากใครเนี่ยได้ดูมาก่อนแล้วนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้ว Elite Clock Woman ถามอะไรไปบ้างเนี่ยก็สามารถข้ามไปตรงกลางๆคลิปได้เลยนะครับและเหมือนเดิมเลย หากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ มาเริ่มกันที่ สี่ คำถามจากสัปดาห์ที่แล้วก่อนเลยนะ ที่ทาง Elite Clock Woman เนี่ยเธอได้ถามไปยัง Dom Studio นะครับเริ่มจากคำถามแรก เธอได้ถามไปยังดอมนะครับเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ Pencil Man นะที่โผล่มาใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด เนี่ยว่าพวกเขาโผล่มาจากไหนอะไรยังไงนะครับและหุ่นยนต์ซีเพนคืออะไรกันแน่ทำไมถึงบอกว่าหุ่นยนต์ซีเพนนี้ไม่ใช่ไททันนะครับและจากคำถามนี้เองเนี่ยทาง Dom Studio นะครับเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าก็ตามที่วิดีโอได้กล่าวไว้เลยนะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ไททันและเป็นเพียงแค่การออกแบบที่แตกต่างออกไปจากเหล่า Pencil Man นะครับและแน่นอนเลยว่าผมจะไม่มีทางเปิดเผยเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นี้เป็นอันขาดนะว่ามีหลายคนที่พูดถึงเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นี้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลใช่ไหมล่ะแต่ว่าคำตอบของคำถามนี้เนี่ยพวกคุณจะได้รับรู้กันใน อี พี ที่ สามสิบสอง ไม่ก็ สามสิบสาม นะครับเพราะว่ามันจะมีตอนใดตอนหนึ่งที่มีความยาวมากกว่า สิบ นาทีเลยทีเดียวและในตอนที่ยาวกว่า สิบ นาทีนั้นเนี่ยซึ่งมันจะเต็มไปด้วยเนื้อหาเสริมที่พูดคุยและอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและผมรับรองเลยว่าพวกคุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้นใน อี พี ที่กำลังจะถึงนี้ซึ่งนี่นะครับก็เป็นการตอบคำถามข้อแรกของคุณดอมนะเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ Pencil Man นะครับซึ่งจากคำตอบเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรกันมามากนักนะทางดอมเนี่ยเขาไม่ยอม spoil อะไรออกมาเลยนะครับบอกเพียงแค่ว่าใน อี พี ที่ สามสิบสอง ไม่ก็ สามสิบสาม เนี่ยจะมีการเล่าย้อนความนะครับถึงที่มาที่ไปของเผ่าพันธุ์ Pencil Man อย่างแน่นอนเลยนะถ้าไงเนี่ยใครยังติดใจกับการปรากฏตัวของเผ่าพันธุ์นี้นะครับก็รอกันต่อไปอีกไม่กี่ อี พี แล้วนะครับผมต่อไปครับคำถามที่สองทาง Elite Clock Woman ได้ถามไปยังดอมว่า Titan Clockman เนี่ยจะสามารถคืนชีพให้กับเหล่า Drillman หรือท่านหัวหน้า Clockman ได้ห หรือไม่นะครับและจากคำถามนี้เนี่ยทางช่องดอมได้ตอบกลับมาว่าผมรู้ดีว่าหลายคนเนี่ยพูดกันว่า Titan Clockman จะสามารถฟื้นคืนชีพให้กับเหล่า Drillman ได้ทั้งหมดเพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับแต่ว่าผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าพลังในการฟื้นคืนชีพของ Titan Clockman นั้นสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อคนที่ตายเนี่ยตายไปไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะนั่นหมายความว่าเผ่าพันธุ์ Drillman และท่านหัวหน้า Clockman จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้ครับซึ่งจากคำตอบนี้เนี่ยก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า Titan Clockman ไม่สามารถฟื้นคืนชีพให้กับตัวละครที่ตายไปก่อนหน้านี้ได้อย่างแน่นอนแล้วนะเพราะว่ามันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับหากฟังมันผ่านเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เจอกับตัวละครที่ตุยเย่กันไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมแต่ว่าอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมในคำถามนี้เนี่ยเขาได้ถามเกี่ยวกับพลังของ Titan Clockman นะว่าสามารถฟื้นคืนชีพให้กับเหล่า Drillman หรือท่านหัวหน้าได้หรือไม่เว้ยซึ่งนะครับในซีรีส์ Skibidi Toilet มันอาจจะไม่ได้มีแค่ Titan Clockman ก็ได้นะที่มีพลังในการฟื้นคืนชีพอยู่นะครับใช่ไหมถ้าเกิดเราคิดดีๆแล้วเนี่ยตัวละครที่ตุยเย่ไปนะครับเขามีโอกาสที่จะกลับมาได้อยู่นะแต่ว่าไม่ใช่เพราะ Titan Clockman อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ตัดใจนะกับตัวละครที่ตุยเย่ไปนะครับมันน่าเสียดายอ่ะท่านหัวหน้า Clockman งี้พี่ลัด Drillman งี้พี่แฮมเมอร์ Drillman นี่โอ้โหถ้าตุยไปจริงๆเนี่ยมันน่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะคุณผู้ชมถ้าไงเนี่ยคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับต่อไปครับคำถามที่สาม Elite Clockwoman ได้ถามไปยัง Dom Studio นะครับว่าระหว่าง Titan ที วี Man และ Titan Drillman เนี่ยใครเก่งกว่ากันและจากคำถามนี้นะครับทาง Dom Studio เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าคำถามข้อนี้เนี่ยถูกถามมาเยอะมากพอสมควรเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยคิดว่า Titan Drillman ได้ออมมือให้กับ Titan ที วี Man ระหว่างที่พวกเขากำลังต่อสู้กันแต่ความจริงแล้วเนี่ย Titan ที วี Man ก็ออมมือระหว่างต่อสู้กับ Titan Drillman เช่นกันแต่หากให้ไททันทั้งสองตัวนี้มาต่อสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายเลยเนี่ยแบบให้ตายไปข้างหนึ่งเลยนะแน่นอนเลยว่า Titan ที วี Man จะชนะอย่างแน่นอนนะครับซึ่งจากคำถามนี้เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรแปลกใจนะครับเพราะว่าจากฉากการต่อสู้ของไททันทั้งสองตัวที่เราดูไปเนี่ยกระดูกมันคนละเบอร์กันอย่างมากเลยนะสไตล์การต่อสู้นะครับทางด้านไททัน Drillman เนี่ยเขาต่อสู้โดยพละกำลังล้วนๆเลยนะไม่ค่อยมีชั้นเชิงเหมือนกับทางด้านไททันทีวีแมนนะครับที่จะมีลูกไม้ลูกเหลี่ยมมีลูกหลบนะครับผมเรียกได้ว่าด้อม Multiverse เนี่ยก็น่าจะมองเป็นฉากเดียวกันนะครับว่ายังไงยังไงเนี่ยไททันทีวีแมนก็เก่งกว่าไททัน Drillman อยู่ดีนะซึ่งทางดอมก็ยืนยันอีกเสียงนะครับว่าไททันทีวีแมนเก่งกว่านั่นเองครับต่อไปครับคำถามที่สี่ Elite Clock Woman เนี่ยเขาได้ถามไปยัง Dom Studio นะครับเกี่ยวกับตัวละครยูทูบเบอร์และตัวละคร Secret Agent ในซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse นี้นะครับซึ่งทางดอมเนี่ยก็ได้ตอบกลับมานะเกี่ยวกับตัวละครอย่าง Secret Agent ในจักรวาลของเขาเองนะครับซึ่งเขาได้ตอบกลับมาว่าแน่นอนเลยว่า Secret Agent ของเรานั้นก็จะเหมือนกับต้นฉบับของคุณบูมอย่างแน่นอนนะครับโดยที่เขาเนี่ยจะมีชื่อว่ามิสเตอร์ดอมนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยจะไม่ปรากฏตัวออกมานานมากนักและแม้ว่าจะปรากฏตัวออกมานะครับเขาก็จะโผล่มาให้เราเห็นได้ยากมากๆเลยนะและคุณอาจจะเริ่มคิดได้แล้วว่าประโยคที่ตัวละครอย่างโมบิเขาพูดออกมาเนี่ยเขาหมายถึงใคร ซึ่งจากคำตอบนี้เนี่ยจากประโยคคำพูดของโมบีนะครับทาง Dom Studio เนี่ยเขาหมายถึงคำพูดที่อยู่ในฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งในฉากนั้นเนี่ยโมบีเขาได้พูดออกมาว่าแล้วใครจะไปรายงานให้เขาฟังและใช่แล้วครับเขาที่ว่านี้เนี่ยก็คือ Secret Agent ในจักรวาล Multiverse ของดอมนะครับหรือว่ามิสเตอร์ดอมนั่นเองซึ่งนี่นะครับก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าตัวละคร Secret Agent ในจักรวาลของดอมเนี่ยก็น่าจะเป็นหัวหน้าของเหล่าตัวละครยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่นะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัวตนของ Secret Agent ใน Multiverse ของดอมนี้นะครับมันค่อนข้างเออแทบจะไม่มีบทบาทเลยนะเราแทบจะไม่ได้เจอตัวละครตัวนี้หรือว่าร่องรอยของตัวละคร Secret Agent ตัวนี้เลยนะครับเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเหมือนเขาจะเคยโผล่มาครั้งหนึ่งในแท็บเล็ตของฝ่ายพันธมิตรนะใน อี พี ที่ สิบสี่ นะครับซึ่งใน อี พี นั้นเนี่ยเราจะได้เห็นกับสัญลักษณ์ของ Dom Studio นะแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะว่าฝ่ายพันธมิตรกำลังจะถูกกับดักนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าสัญลักษณ์ที่โผล่ขึ้นมานั้นมันมาจากตัวละครอย่าง Secret Agent ของดอมเขาหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยในอนาคตนะครับเราคงต้องจับตาดูกันให้ดีนะว่ามิสเตอร์ดอมหรือว่า Secret Agent ของ Multiverse นี้เนี่ยจะโผล่มาในฉากไหนโผล่มาซอกหลืบไหนของฉากนะครับซึ่งผมคิดว่าก็คงอีกไม่นานแล้วแหละตัวละครตัวนี้ก็จะโผล่ออกมาในเร็วๆนี้นะครับซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นสี่คำถามจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปไปต่อไปครับจะเป็นคำถามอีกห้าคำถามซึ่งเป็นคำถามที่เพิ่งถูกถามไปโดยแฟนคลับของ Dom Studio นะครับจากชุมชน YouTube ของช่อง Elite Clock Woman เลยนะซึ่งผู้ถามและผู้ตอบเนี่ยก็จะสื่อสารกันผ่านตัวหนังสือนะครับเริ่มกันจากคำถามข้อแรกก่อนก่อนเลยคำถามข้อที่ห้าของวันนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ถามทางดอมไปว่าใน อี พี ที่สามสิบสองนี้จะมีความยาวกี่นาทีครับและจากคำถามนี้เนี่ยทางดอมก็ตอบกลับมานะครับว่าจะยาวประมาณสี่นาทีซึ่งเอาตามตรงเลยนะว่าคำถามนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเยอะมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะว่าคลิปของดอมช่วงหลังนี้เนี่ยต่ำๆก็สามนาทีนะครับสาม สี่ ห้าหรือยาวถึงหกนาทีก็มีมาแล้วนะซึ่งถึงแม้ว่าจะยาวกี่นาทีก็ตามแต่นะครับยังไงยังไงเนี่ยเราก็ดูอยู่ดีนะก็เอาเป็นว่าเด็ดข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษนะต่อไปนะครับคำถามข้อที่หกทางแฟนคลับเนี่ยได้ถามไปว่าเมื่อไรจะมีเวอร์ชั่นอนิเมะนะครับและจากคำถามนี้เนี่ยเผื่อบางคนยังไม่ทราบนะว่าทางช่อง Dom Studio เนี่ยเขาเคยมีแผนที่จะสร้างซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse ในฉบับของอนิเมะนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปดูร่องรอยการสร้างอนิเมะ Skibidi Toilet ของดอมได้ใน Discord เลยนะซึ่งโปรเจกต์อนิเมะของดอมเนี่ยก็ถูกเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะยาวมาจนถึงปีนี้กลางปีแล้วนะครับซึ่งถ้าตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ดูเวอร์ชันอนิเมะจากดอมกันเลยนะและจากคำถามนี้เองเนี่ยที่ทวงถามเวอร์ชันอนิเมะจาก Dom Studio นะครับว่าจะมาเมื่อไหร่ทางดอมเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ยกเลิกการสร้างอนิเมะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่ามีปัญหา ในโลกของความเป็นจริงนั่นเอง ซึ่งจากคำตอบนี้นะครับดูเหมือนว่าโปรเจกต์อนิเมะเนี่ยจะถูกพับเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทางดอมเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันนอกจอนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เปิดเผยนะว่ามีปัญหาอะไร แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราจะไม่ได้ดูเวอร์ชันอนิเมะกันอีกแล้วนะครับ แต่ที่งั้นในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่นะหากอะไรอะไรมันพร้อมเนี่ยทาง Dom Studio เนี่ยอาจจะกลับมาเดินโปรเจกต์อนิเมะ Skibidi Toilet อีกก็เป็นได้นะครับ ต่อไปครับคำถามข้อที่ เจ็ด ทางแฟนคลับเนี่ยได้ถามทางดอมไปว่ามี อี พี ไหนบ้างที่คุณตื่นเต้นในการสร้างมัน ซึ่งทางดอมเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่ามี อี พี ที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า และ สี่สิบ นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมี สามสิบเอ็ด อี พี ใช่ไหมนั่นหมายความว่าเราจะได้ดูตอนที่น่าตื่นเต้นตื่นเต้นดูเดือดเลือดพล่านสุดๆเนี่ยก็อีก สาม อาทิตย์กันเลยนะและหากให้ผมเดาเนี่ยว่ามันจะมีอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นรอเราอยู่นะครับใน สาม อี พี ที่ว่ามานี้หนึ่งเลยนะครับน่าจะมี อี พี การเปิดตัวของตัวละครอย่างเออมาสเตอร์หรือว่านายท่านที่เจมันม่วงเนี่ยพูดถึงอยู่บ่อยๆนะซึ่งก็ไม่รู้ว่านายท่านของเจมันม่วงเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงมีความโหดมากขนาดไหนนะครับและสองเนี่ยหนึ่งใน อี พี นั้นนะครับน่าจะเป็น อี พี เปิดตัวพี่ Titan Speakerman หรือเปล่าเพราะว่า อี พี ล่าสุดที่เราดูกันไปนี้นะดูเหมือนว่า Titan Speakerman เนี่ยเขาจะได้รับการอัปเกรดแบบถึงพริกถึงขิงแล้วนะครับส่วนอีก อี พี นึงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น อี พี เปิดตัวของ Titan Pencil Man หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววของไททันในเผ่าพันธุ์นี้โผล่ออกมาเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับโอเคต่อไปครับคำถามข้อที่ แปด ของวันนี้ทางแฟนคลับเนี่ยเขาได้ขอคำสามคำจากดอมนะครับเกี่ยวกับตัวละครอย่าง The Master หรือว่านายท่านของเจมันม่วงเนี่ยซึ่งคำทั้ง สามคำที่ดอมได้ให้มานานนะครับคำแรกเนี่ยก็คือคำว่า unexpected นะครับซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าอะไรที่คาดไม่ถึงคำที่สองเนี่ย dangerous นะครับแปลเป็นไทยได้ว่าอันตรายและคำที่สาม inevitable นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั่นเองซึ่งจากสามคำนี้นะครับหนึ่งคาดไม่ถึงสองอันตรายและสามหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งก็เดือดไม่รู้จะพูดว่าไงดีมันก็เป็นเนี่ยพื้นฐานของตัวร้ายอยู่แล้วไหมเพราะว่าขนาดไอ้เจ๊มันม่วงเนี่ยก็แสบสักขนาดนั้นนะครับถึงขั้นจัดการเผ่าพันธุ์ดริลแมนตุยเย่ยกตี้ได้นะดังนั้นเนี่ย The Master หรือว่านายท่านของไอ้เจ๊เนี่ยก็น่าจะโหดกว่าอยู่แล้วป่ะใช่ไหมซึ่งก็เดี๋ยวจากคำถามนี้เนี่ยก็ไม่น่าได้อะไรกันมามากมายนักนะครับโอเคไปที่คำถามข้อสุดท้ายกันเลยนะคำถามข้อที่เก้านะครับซึ่งคำถามนี้เนี่ยแฟนคลับได้ถามทางดอมไปว่าตัวละครยูทูบเบอร์ใน multiverse ของดอมนี้เนี่ยตัวละครตัวไหนแข็งแกร่งที่สุดนะครับซึ่งทางดอมเนี่ยก็ตอบกลับมานะว่าตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือ Elite Clockman และ Elite Clockwoman นะครับซึ่งก็ไม่น่ามีอะไรแปลกใจนะเพราะว่าตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยเขาสามารถเล่นกับเวลาได้เว้ยหยุดเวลาเอ่ยก็เวลาไปมาใช่ไหมแต่ว่าตัวละครตัวอื่นๆเนี่ยอย่างมากนะครับก็ อมีคอมพิวเตอร์แมนใช่ไหมแล้วก็มี ทีวีแมนมี Skibidi Toilet ใช่ไหมซึ่งดูแล้วเนี่ยตัวละครเหล่านี้ก็น่าจะสู้ตัวละครที่มาจากกลุ่ม Clockman ไม่ได้อยู่ดีนะครับซึ่งนี่นะครับก็คือคำถามข้อสุดท้ายนะที่ว่าใครแข็งแกร่งที่สุดในหมู่ยูทูบเบอร์นะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ คิว แอนด์ เอ ทั้ง เก้า ข้อนี้นะผมก็รวบยอดของสัปดาห์ที่แล้วมาให้ด้วยนะครับรวมของสัปดาห์นี้ก็เกือบ สิบ ข้อกันไปแล้วนะซึ่งในอนาคตเนี่ยหากมี คิว แอนด์ เอ ออกมาอีกเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปให้กับผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยสวัสดีครับผม guywalker คงหมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ